ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับไส้อ่อนหมูต้มซีอิ๊วนะครับ มันค่อนข้างที่จะแบบเปื่อยนุ่มมาก เห็นไหมขาดละ นะครับ ขาดเลย ไปกันมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า ห้าแสน คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบก่อนนะครับอันดับแรกก็จะเป็นตัวไส้อ่อนนะครับวันนี้ผมเลือกแบบไส้อ่อนสดๆมาเลยนะแบบนี้นะครับจากนั้นก็นำไปล้างทำความสะอาดนะครับล้างด้วยน้ำเกลือนะครับแล้วก็น้ำส้มสายชูนะครับประมาณสัก สามสี่ น้ำนะครับแล้วก็ลองจับดูให้มันหมดเมือกแบบนี้นะครับก็แสดงว่าใช้ได้นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับก็คือเลือกไส้ที่แบบเป็นไส้อ่อนนะครับไม่มีกลิ่นนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับหากใครซื้อที่ตลาดเนี่ยก็ต้องระวังว่าแบบว่าอาจจะเจอไส้ที่แบบไม่ค่อยดีแล้วหรือว่าไส้มีกลิ่นเนี่ยอันนี้ทำออกมาจะไม่อร่อยนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่า อันเนี้ยสำคัญมากๆในขั้นตอนการล้างนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นต้นหอมนะครับอันนี้ผมก็เอาโคนต้นหอมมาทุบๆนะครับตัวใบก็เอามาขยำขยำนะครับแล้วก็ขิงนะครับเป็นขิงแก่นะครับหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะครับแล้วก็กระเทียมนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำแล้วก็ปรุงกันเลยนะครับก็ขั้นตอนในการทำนะครับเริ่มจาก ผมใช้หม้อนะครับวันนี้ จากนั้นผมก็จะใส่ตัว น้ำมันหมูลงไปนะครับ ใครจะใช้ตัว น้ำมันพืชก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกเนาะ จากนั้นก็ตั้งไฟเลยนะครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับ พอน้ำมันหมูละลายนะครับแล้วก็ เริ่มมีความร้อนนะครับ ผมจะใส่เครื่องลงไป อันนี้จะต่างจากสูตรที่เป็นตัวหมูสามชั้นตุ๋นนะครับนะ อันนี้ก็คือนำเครื่องลงไปผัดก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบสูตรหมูสามชั้นตุ๋นนะครับก็สามารถตามไปดูได้นะครับ อ่าพอผัดจนทุกอย่างนะครับเริ่ม มีกลิ่นหอมนะครับผมจะใส่น้ำตาลทรายลงไป นี่ก็หรี่ไฟลงมาก่อนนะครับ อ่านี้สิบช้อนชานะครับ เกลี่ยๆให้เขาโดนความร้อนนะครับแล้วก็เปิดไฟกลางขึ้นมานะครับรอ ดูให้น้ำตาลเขาแบบ เริ่มแบบเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับเหมือนคาราเมลนิดนึงเนาะนี่ก็จะทำให้ตัวไส้อ่อนตุ๋นซีอิ๊วของเรามีความอร่อยนะครับ เนี่ยสังเกตขอบๆนะครับมันจะเริ่มแบบ มีสีดำๆนะ ไม่ไหม้อย่างเงี้ยก็ เริ่มใช้ได้นะครับนี่ก็ ระวังด้วยนะครับให้เตรียมน้ำเอาไว้ข้างๆเนาะแล้วก็ น้ำตาลที่เราทำอย่างเงี้ยคือเราจะได้แบบว่าสีจากธรรมชาตินะครับเวลาต้มออกมาเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ยมันจะเริ่มแบบดำๆไม่ไหม้แล้วนะครับ อันนี้ก็ ใส่น้ำเปล่าลงไปเลย ใส่ลงไปนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็คนๆ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะครับนะเห็นไหมเราจะได้สีน้ำตาลแบบ สวยๆนะครับงั้นผมก็จะใส่ ผงปรุงรสนะครับลงไปประมาณสองช้อนชานะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ อันนี้ก็ประมาณหกช้อนโต๊ะนะครับ เพราะว่าไส้วันนี้เราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับจากนั้นก็ตามด้วยซอสปรุงรสนะครับ นี่ก็ ห้าช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ นี่ก็ประมาณห้าช้อนโต๊ะนะครับ พอจากนั้นก็เปิดไฟแรงนะครับ เติมซีอิ๊วดำหวานนะครับอีก มีประมาณหกช้อนโต๊ะนะครับ ก็คนนะครับให้เข้ากันอันนี้ก็ ดูให้ตัวน้ำตาลมันละลายนะครับ จากนั้นนะครับพอน้ำเริ่มเดือดนะครับ ใส่ไส้อ่อนไปเลยอันนี้คือเรา เอ่อไม่ได้แบบ หั่นเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาจะกินแล้วเราค่อยมาหั่นก็ได้นะครับ ใส่ลงไปแล้วก็กดๆนะครับให้ จมน้ำซีอิ๊วนะครับ แต่อย่าเพิ่งไปคนมากเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่พริกไทยลงไปนิดหน่อยนะครับ นี่ใส่ได้ตามชอบนะครับ นี่คือแบบอย่าเพิ่งเติมน้ำเยอะนะครับเพราะว่าอยากให้ตัวไส้เนี่ยเขาดูดตัวซอสแบบความเข้มข้นตอนนี้ไปก่อนนะครับมันจะทำให้อร่อยเนาะเดี๋ยวเราค่อย เติมน้ำอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องตุ๋นนะครับอันนี้ต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับกว่าจะได้ ไส้ตุ๋นที่แบบอร่อยอร่อยนะครับ คือใครชอบเมนูแบบไส้เนี่ยคือบอกเลยเมนูนี้ไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่ามันอร่อยมาก อ่าพอน้ำเดือดแบบนี้นะครับนะ แล้วก็ไส้มันจะสุกระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเติมน้ำอีก ผมก็เติมน้ำไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็เปิดไฟแบบกลางค่อนไปอ่อนนะครับนะ ปิดฝาแง้มๆไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ให้เขาเดือดปุดๆไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงถึง สามชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับไส้อ่อนหมูต้มซีอิ๊วนะครับ คือแบบมีความเด้งๆมากเลย หอมมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับ สูตรนี้คือผมไม่ได้ทำน้ำจิ้มเนาะ แต่ใครจะกินกับน้ำจิ้มก็ได้ แบบจิ้มแบบตัวน้ำส้มสายชูปั่นกับพริกดองอะไรเงี้ย หรือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้หมดเลยเนาะ แต่นี่ผมชิมเปล่าๆนะครับ พอตุ๋นเสร็จอ่ะ ก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ ใช้กรรไกรตัดก็ขาดแล้วนะครับ เปื่อยนุ่มมากแน่นอนนะ แล้วก็อันเนี้ยผมใช้เวลาตุ๋นทั้งหมดนะครับ สองชั่วโมงครึ่งนะ จนได้แบบไส้อ่อนที่แบบเปื่อยนุ่มขนาดนี้นะ แล้วก็สีแบบสวยมากนะ เวลาจะเสิร์ฟก็น้ำราดนิดหน่อยนะครับ เพื่อความแบบอร่อยเนาะ ชิมรสชาติกันนะครับ หอมมาก อืมอร่อยมาก ผมให้ดู เอาช้อนตัด เบาๆนะครับ เบาๆ ขาดแล้ว ปกติไส้มันจะเหนียวใช่ไหมครับ นี่เห็นไหม เนี่ย ใช้ช้อนตัดนิดเดียวคือขาดเลยนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแบบเปื่อยนุ่มมาก นี่เห็นไหมขาดละ ครับ ขาดเลย ไม่ต้องแบบ เคี้ยวให้เมื่อยนะครับ นุ่มมาก ตัวรสชาติคือแบบมีความแบบเค็มๆหวานๆนะครับ มันๆนะครับ อร่อยมาก ยิ่งใครแบบชอบแบบความแบบตรงเนี้ยที่มันแบบ ก่อนถึงไส้อะส่วนตัวผมชอบมากคือมันยิ่งอร่อยอะ คือแบบ อร่อยมากจริงๆ คืออยากแนะนำให้ลองไปทำดูนะครับ กับเมนูไส้อ่อนตุ๋นซีอิ๊วนะครับ กินมากนะ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยคือได้เลย ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ